เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่53มู่อิงซีรีบเก็บยาของลู่เซาเฉินขึ้นมา มองเห็นเก๋อเฉาพยายามต่อสู้อย่างเต็มที่ แทบล้มทั้งยืนต่อหน้าพวกเขา เธอจึงรีบหยิบยาถอนพิษออกมาจากแขนเสื้อ ป้อนให้โม่จิงอี้ ขอโทษ ข้าคิดว่าเป็นคนร้ายมองเห็นใบหน้านางปรากฏความรู้สึกผิด เขาหัวเราะเบาๆ ดูเหมือนเจ้าจะปกป้องตัวเองได้ เป็นข้าที่ดูถูกเจ้าเกินไป ดูแลตัวเองให้ดี ข้าจะจัดการคนเหล่านี้ก่อน จบคำเขาก็รวบเอวนางไว้ พานางลอยขึ้นไป ทั้งสองคนกลับขึ้นไปข้างบนอีกครั้ง เขาผลักนางเข้าไปในห้อง จากนั้นก็สู้กับศัตรูไปพร้อมกับเก๋อเฉาชายรูปร่างสูงใหญ่อีกคนถูกทำร้ายจนตัวลอย ชนเข้ากับราวบันไดจนทำให้เกิดช่องโหว่ขนาดใหญ่ ตัวคนหล่นตามลงไปข้างล่าง มู่อิงซีมองเห็นภาพเศษไม้ลอยปลิวอยู่ตรงหน้า รู้ได้ทันทีว่าควรจะหลบไปจากตรงนี้ เธอเคลื่อนตัวกลับไปอยู่ข้างลู่เซาเฉิน เห็นเขากำลังหอบหายใจถี่กระชั้น จึงรีบเอายาในมือส่งเข้าไปในปาก บังคับให้เขากลืนลงไปลู่เซาเฉินนั่งพิงผนังมุมห้อง ครู่ใหญ่ก็รู้สึกดีขึ้น ได้ยินเสียงร้องอย่างเจ็บปวดจากชายรูปร่างสูงใหญ่ จากนั้นร่างกายใหญ่มหึมานั้นก็ลอยละลิ้วมาทางพวกเขา ลู่เซาเฉินใช้กำปั้นต่อยร่างนั้นออกไป ดึงดาบออกมา ทว่าขณะที่กำลังจะลุกขึ้น กลับถูกโม่อิงซีห้ามไว้ ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วหรือ ท่านเพิ่งกินยาก็จะพุ่งออกไปแล้วคิดว่าร่างกายตัวเองทำมาจากเหล็กงั้นหรือ ท่านในตอนนี้ไม่เหมาะที่จะต่อสู้ แค่นี้ไม่ตายหรอกนะ ลู่เซาเฉินอดกลั้นความอึดอัดไว้นานแล้ว ไม่ฟังคำห้ามปรามของนาง พุ่งตัวออกไป เธอส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ โชคดีหลังจากที่เขาเข้าร่วมต่อสู้ ไม่นานคนร้ายก็ถูกจัดการให้แพ้พ่าย ลู่เซาเฉินหอบหายใจหนัก แน่นหน้าอกและหายใจถี่ แต่ปากยังพูดจาอวดดี ไม่ยุติธรรมเลย อย่างน้อยที่สุดต้องเหลือไว้ให้ข้าบ้าง โม่จิงอี้ทุบหมัดไปที่หน้าอกสหาย แรงนี้เกือบทำให้เขาหยุดหายใจไปชั่วขณะ มีความสามารถอะไรให้อวดกัน เอ๋อเฉา เค้นถามพวกที่เหลือ ถึงผู้ที่อยู่เบื้องหลัง เขาจะต้องสอบสวนให้ได้ว่าใครกันเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง คาดไม่ถึงว่าจะรู้เรื่องราวของพวกเขาได้ชัดเจนขนาดนี้ ฮ่า อยากรู้ว่าคนที่ใช้พวกเราคือใคร ไปหาพญายมเพื่อถามว่าพวกข้าเป็นใครเถอะ ชายรูปร่างสูงใหญ่เงยหน้าขึ้นหัวเราะเสียงดัง ขณะกำลังหัวเราะ มุมปากก็มีเลือดสีดำไหลออกมา ในตาคู่นั้นพลันหลับลง ทั้งร่างล้มลงบนพื้นสิ้นลมหายใจ ท่านอ๋อง พวกมันตายเพราะพิษแล้ว โมจิงอี้รีตา มองดูร่างไร้วิญญาณบนพื้น กำปั้นทุบไปบนราวระเบียง ซึ่งอยู่รอบข้างอย่างรุนแรง จนเกิดเป็นช่องโหว่อีกครั้ง โมอิงซีมองไปโดยรอบ ผู้คนที่อยู่ในที่นี้ องครักษ์ด้านล่างมีไม่น้อยที่ได้รับบาดเจ็บหนัก หลังวิกฤตตรงหน้าถูกจัดการ มีหลายคนนั่งนิ่งบนพื้นอย่างไร้เรี่ยวแรง เมื่อมองไปทางโม่จิงอี้ ก็เห็นว่าเขากำลังพยายามฝืนอยู่ สถานการณ์ช่างคับขัน แต่ตอนนี้ต้องรีบไปจากที่นี่ ในภาพที่เธอเห็น อีกไม่นานจะมีมือสังหารอีกกลุ่มตามมาเข่นฆ่าพวกเขา เธอเดินไปข้างหน้าโม่จิงอี้ รีบเอ่ยโน้มน้าว โม่จิงอี้ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังพุ่งเป้ามาที่ท่าน จะช้าจะเร็วก็ต้องปรากฏตัว เรื่องเร่งด่วนสำคัญคือต้องรีบหนีไปจากที่นี่ พวกท่านต่างถูกพิษ และมันกำลังออกฤทธิ์ หากมีคนมาอีกกลุ่ม พวกเรามีแต่จะถูกฆ่า โม่จิงอี้จ้องมองนางนิ่ง เห็นความร้อนใจในสายตานาง ในที่สุดก็ตัดสินใจ ทุกคนเก็บข้าวของเดี๋ยวนี้ เดินทางทันที ลู่ช่าง พวกเจ้าคุ้มกันส่งคุณชายเจ้ากลับลู่เจียเป่า จิงอี้ เจ้าอย่าตัดสินใจแทนข้าโดยพลการ ข้าไม่กลับลู่เจียเป่า ลู่เซาเฉินส่งเสียงประท้วง หน้าขัน หากเขากลับลู่เจียเป่าตอนไม่สบาย มีหวังต้องถูกตาแก่เหล่านั้นควบคุมจนเบื่อตายแน่ แม้การฟื้นฟูร่างกายจะยาก แต่การออกจากตระกูลลู่เจียเป่าอีกครั้งเป็นเรื่องยากกว่า เช่นนั้นก็แล้วแต่เจ้า พวกเขาเก็บข้าวของเสร็จในเวลาอันสั้น ออกเดินทางจากโรงเตี๊ยมหลินเซียนทันที พี่สะใภ้ ท่านว่าไหนเล่าถูกวางยา พวกเราระวังแล้ว เหตุใดจึงไม่สังเกตเห็น ลู่เซาเฉินนอนอย่างไร้เรี่ยวแรง ใช้พื้นที่ครึ่งหนึ่งของรถ แน่นหน้าอกและหายใจที ประกอบกับฤทธิ์ยาพิษ ทำให้แทบไม่อยากขยับร่าง โมอิงซีกรอกตาใส่กำลังจะตอบกลับ ทันใดนั้นก็นึกขึ้นได้เรื่องหนึ่ง รีบเปิดผ้าม่านออก จากนั้นจึงถามโมจิงอี้ที่นั่งอยู่ทางด้านข้าง จากที่นี่ไปเขตชีอินมีกี่เส้นทาง มีเพียงทางที่พวกเรากำลังไป โมจิงอี้นวดหว่างคิ้ว ฤทธิ์ยาทำให้เรี่ยวแรงของเขาค่อยๆหายไป อ้อมไปอีกทาง ไปทางเขตใกล้เคียง จะเป็นทางอ้อมไกลกว่าก็ไม่เป็นไร เมื่อครู่เธอมองเห็นองครักษ์ที่อยู่ด้านหน้า จากท่าทางการขี่ม้าที่เอียงไปมาแล้วไม่ปกติ ถ้าหากฝืนมากเกินไป ครั้งนี้คงพ่ายแพ้แน่ สถานการณ์ตรงหน้าประเมินแล้ว ไม่มีทางที่จะต่อกรกับอีกฝ่ายได้โมจิงอี้ได้ยินคำพูดนี้ ก็จ้องมองนางตาไม่กระพริบ ตั้งแต่ตอนกลางวันหลังออกจากเมือง นางก็ดูแปลกไป ทีแรกก็บอกว่าไม่สบายอยากกลับจวน ต่อมาก็อิดออดไม่อยากพักแรม ทั้งยังปฏิเสธไม่อยากพักที่โรงเตี๊ยมหลินเซียนแห่งนี้ นางรู้อะไร เขานึกถึงบัวแดงที่อยู่บนทรวงอกนาง นั่นเป็นปานจริงหรือไม่ เขายังไม่สามารถรู้ได้ แต่ในเวลานี้เขาอดไม่ได้ที่จะคิดถึงเรื่องนี้ หรือสิ่งที่ผู้คนเล่าลือกันมาจะเป็นความจริง พี่สะใภ้ท่านอย่ากังวลมากเกินไป พวกเราเพียงดื่มเหล้าพิษเท่านั้น จากวิทยายุทธของพวกเรา 2-3 เพลงดาบก็สามารถจัดการคนเหล่านั้นได้แล้ว จะมีอีกสัก 2-3 กลุ่มมาก็มิใช่ปัญหา ลู่เซาเฉินปลอบอย่างเฉยเมย นึกถึงเรื่องราวในคืนนี้ ก็รู้สึกว่าตนไม่ได้รับความยุติธรรม เขาเคยต้องอับอายขายหน้าขนาดนี้ที่ไหนกัน ท่านคิดว่าตอนนี้ยังสามารถสู้ได้อีกหรือ เธอหรี่ตาเป็นเส้นตรงมอง ไม่รู้ว่าเขาเอาความมั่นใจเช่นนี้มาจากไหน ลู่เซาเฉินถูกนางขัดจนเป็นใบ้พูดไม่ออก อ้อมไปอีกทาง โมจิงอี้ผลักประตูออกคำสั่งกับเก๋อเฉา อ้อมไปทางเขตหยางฉวน เพื่อเข้าเขตชีอิน แม้เก๋อเฉาจะไม่เข้าใจเหตุผลก็มิได้ถาม เพียงขานรับคำสั่งแล้วปฏิบัติตาม เชะ จิงอี้ นิสัยชอบบุกตะลุยกับข้าศึกของเจ้าหายไปไหน เปลี่ยนเป็นขี้ขลาดเช่นนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ลู่เซาเฉินมองสหายด้วยความประหลาดใจ โมจิงอี้ออกคำสั่งให้อ้อมไปอีกทาง นี่เป็นสิ่งที่เขาคาดไม่ถึงเลย โมจิงอี้เหลือบมองอย่างเฉยเมยแวบหนึ่ง ไม่ได้โต้ตอบ จากนั้นก็หลับตาลง มีบางคำไม่ควรพูดออกมาต่อหน้ามู่อิงซี เพราะอ้อมไปอีกทาง กลุ่มคนและม้าต้องใช้เวลาเดินทางทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หยุดพัก ในที่สุดก่อนฟ้าจะสว่างก็มาถึงเขตชีอิน ลู่เซาเฉินลุกขึ้น นวดศีรษะที่ยังคงวิงเวียน เอ่ยสาปแช่งสองสามคำ ผ่านไป1วัน1คืน ฤทธิ์ยายังไม่หมด เพราะเหตุใดกัน ข้าบอกท่านแล้วมิใช่หรือ ในเหล้าไม่ได้มีเพียงยาเบื่อ มู่อิงซีตอบเสียงเรียบ รถม้าเข้าไปในประตูเมืองเขตชีหวิน เธอเปิดผ้าม่านออกดูภายนอก เพิ่งจะรุ่งสาง ยังไม่สามารถมองเห็นอะไรได้ชัดเจน เห็นเพียงแสงไฟในเมืองไม่กี่ดวงอยู่ลิบๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็มองเห็นเหล่าทหารที่กำลังลาดตระเวนอยู่ในเมือง ดูจากการคุ้มกันโดยรอบแล้ว เขตชีอินมีการระแวดระวังภัยที่เข้มงวด ตอนที่รถม้าของพวกเขาเข้าไปในเมือง ก็มีคนมารับช่วงต่อจากองครักษ์ที่ติดตามมาด้วยความรวดเร็ว พาพวกเขาเดินทางไปทางทิศเหนือ นี่เป็นเพียงเขตการปกครองเล็กๆ คาดไม่ถึงว่าจะมีการจัดเวรยามทหารอารักขามากมายถึงเพียงนี้ ขณะมู่อิงซีกำลังครุ่นคิด รถม้าก็หยุดลง เสียงหลานเยียนลอยมาจากด้านนอก ในเวลาอันรวดเร็วก็เห็นนางปิดประตูรถ แล้วกระโดดลงมา ท่านอ๋องสี่ ไม่เป็นไรใช่หรือไม่ หลานเยียนมองที่โม่จิงอี้ก่อน ถามด้วยน้ำเสียงห่วงใยจนรู้สึกได้ จากนั้นก็หันไปทางมู่อิงซี พยักหน้าให้นางเล็กน้อย แล้วส่งกล่องยาที่อยู่ในมือให้นาง พระชายา เมื่อคืนองครักษ์หญิงนำกล่องยาของท่านมาให้ จากนั้นก็เดินไปนั่งข้างโม่จิงอี้ หยิบขวดยาออกมาจากแขนเสื้อ ท่านอ๋องสี่ พอได้รับจดหมายที่ท่านส่งมา หลานเยียนก็รีบไปหายามาให้ท่าน ท่านกินยาถอนพิษนี้ก่อน หลานเยียน แล้วยาถอนพิษของข้าล่ะ ลู่เซาเฉินส่งเสียงอย่างไม่พอใจ พวกเราล้วนถูกวางยา เจ้ากลับให้ยาถอนพิษแค่ท่านอ๋องสี่ของเจ้า เขาจ้องมองตั้งแต่นางขึ้นมาบนรถม้า พบว่าตั้งแต่แรกจนตอนนี้ สายตานางก็ยังคงตกอยู่ที่โม่จิงอี้โดยตลอด แม้แต่หางตาก็ไม่ปรายมองมาทางเขา ในใจรู้สึกไม่มีความสุขอย่างมาก หลังอดทนอยู่สักพักในที่สุดจึงเอ่ยปาก หลานเยียนมองค้อนลู่เศร้าเฉิน นึกถึงภาพเหตุการณ์ในห้องโถงที่จวนอี้หวางเมื่อ2 วันก่อน นางส่งเสียงเหอะหนึ่งคำ ไม่อยากแม้แต่จะสนใจเขา โม่จิงอี้เพิ่งจะรับยามา ก็ถูกมู่อิงซีกดมือห้ามไว้ เขามองอย่างไม่เข้าใจ จากนั้นก็ได้ยินนางเอ่ยเสียงเรียบ ทางที่ดีอย่ากิน แม้กินแล้วจะไม่ตาย แต่ต้องมีผลร้ายมากกว่าผลดีแน่ ที่พวกท่านได้รับไม่ใช่ยาเบื่อทั่วไป คำพูดเธอทำให้คนทั้งสามในรถหันมามองพร้อมกัน จ้องเธอเขม็งรอฟังคำพูดต่อไป แต่เธอไม่ได้พูดอะไรอีก ลู่เซาเฉินรู้สึกร้อนรนขึ้นมา พี่สะใภ้ เวลาท่านพูด อย่าเว้นระยะห่างนานเช่นนี้ หากท่านไม่อธิบายให้ชัดเจน พวกเราคงไม่เข้าใจ จากนิสัยที่ชอบสังเกตของพวกท่าน หากในเหล้าเป็นยาเบื่อธรรมดาทั่วไป พวกท่านจะสังเกตไม่ได้เลยหรือ คำอธิบายเดียวคือ พวกเขาผสมยาอื่นที่มีความสามารถในการกลบกิน โมอิงซีพูดถึงตรงนี้ สีหน้าก็เปลี่ยนเป็นจริงจังและไม่ได้พูดต่อ พวกเขาไม่เข้าใจวิชาแพทย์ อธิบายเท่านี้ก็เพียงพอ สำหรับเรื่องอื่น ในใจเธอคาดเดาได้อยู่หนึ่งอย่าง เรื่องอื่น รอให้ถึงจวนชีซือก่อนค่อยว่ากัน โมจิงอี้ประเมินจากสีหน้าจริงจังของนาง รู้ว่าสิ่งที่นางจะพูดมิได้มีเพียงเท่านี้ จึงยิ้มเล็กน้อย นำยาที่อยู่ในมือยัดเข้าไปในมือนาง จากนั้นก็ใช้ไหล่นางต่างหมอน จัดอิริยาบถ ใช้น้ำเสียงทุ้มนุ่มแต่หยอกเย้าอยู่ในที่ เอ่ยปลุกปั่นอยู่ข้างหูนาง ในเมื่อซีเอ๋อไม่ให้กิน ข้าก็ไม่กิน แต่ตอนนี้ข้าไร้เรี่ยวแรง ต้องลำบากซีเอ๋อดูแลข้าด้วย ไปให้พ้น โมอิงซีผลักใส่เขา แต่กลับพบว่ามือเขาโอบกอดเธอจากทางด้านหลัง ทั้งยังรัดเอวเธอไว้แน่น มีโอกาสให้เธอผลักใส่เขาที่ไหน พละกำลังที่ใช้ก็มาก ไม่เหมือนคนถูกวางยาสักนิด และเรื่องที่น่าโมโหก็คือ ยิ่งเธอขัดขืน มือของเขาก็ยิ่งเอาเปรียบกอดรัดเอวเธอมากขึ้น ให้ตายเถอะ จิงอี้ นี่เจ้าคิดว่าข้ากับหลานเยียนตายแล้วหรือไงกัน ลู่เซาเฉินเอ่ยตำหนิความไร้ยางอายของอีกฝ่าย นี่กำลังเหยียดหยามเขาที่โดดเดี่ยวเดียวดายหรืออย่างไร โมจิงอี้ไม่ได้สนใจคำต่อว่าของสหาย หันไปซักถามหลานเยียนที่อยู่ด้านข้าง เขตชีอินในหลายวันนี้ มีสถานการณ์พิเศษอะไรหรือไม่ พบเบาะแสผู้ที่น่าสงสัยหรือไม่ ยังไม่พบผู้ที่น่าสงสัยในระยะนี้ ข้าทำตามที่ท่านอ๋องสั่ง โดยการเพิ่มจำนวนหน่วยลาดตระเวน เฝ้าดูต่อไป เขากำชับ จากนั้นก็พิงไหล่มู่อิงซี แล้วหลับตาอย่างสบายอารมณ์และเกียจคร้าน มีเพียงมู่อิงซีที่รู้ว่าแรงซึ่งเขาโอบเอวเธอไว้ตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้ไม่ลดลงเลย เจ้าคนไร้ยางอายคนนี้นี่นะ จวนชีซือ รถม้าหยุดลง ทั้งสี่คนลงจากรถ พ่อบ้านชีพาคนมาเฝ้ารอรับที่หน้าประตูใหญ่ตั้งนานแล้ว ก่อนจะเข้าไปในจวน โมจิงอี้สั่งหลานเยียน จัดการให้องครักษ์ติดตามที่ถูกวางยาพักผ่อน อย่าเพิ่งกินอะไรส่งเดช ทุกอย่างต้องรอข้าพานางไปดูท่านเจ้าเมืองชี แล้วค่อยตัดสินใจ เพคะ โมจิงอี้สั่งเสร็จก็ดึงมือโมอิงซีกำลังจะเดินเข้าจวน มองเห็นสีหน้านางเหนื่อยล้า ทั้งยังปิดปากหาวไม่หยุด คิดถึงว่า2 วันนี้ต้องวิ่งวุ่นไปทั่ว อย่างไรเสียนางก็เป็นสตรี ร่างกายยังไม่แข็งแรงดี นี่คงทำให้นางเหนื่อยล้าจริงๆ สีเอ๋อเดินทางติดต่อกัน2 วัน ตอนนี้ฟ้ายังไม่สว่าง ข้าว่าเจ้าไปพักผ่อนก่อน เขาเอ่ยพลางลูบศีรษะนาง เห็นนางกลอกตาใส่ตามปกติ ปัดมือเขาที่อยู่บนศีรษะออก ไม่อนุญาตให้เรียกข้าว่าซีเอ๋อ เธอถอยออก รักษาระยะห่างจากเขา พลางเอ่ยอย่างไม่พอใจ แต่เขาเสพติดการเรียกนี้แล้ว ยิ่งเรียกยิ่งคล่องปาก หารู้ไม่เธอฟังแล้วรู้สึกไม่สบอารมณ์มากแค่ไหน เหตุใดเธอจึงไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเธอกับเขาเปลี่ยนเป็นสนิทสนมขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไร หรือเจ้าคาดหวังจะให้ข้าเรียกเจ้าว่าสวงเอ๋อ โมจิงอี้หัวเราะน้อยๆ จงใจบิดเบือนคำพูดนาง ยั่วยุให้นางโมโห ไม่เพียงไม่มีความละอายใจ ตรงกันข้ามเขายิ่งรู้สึกสนุก มุมปากยกขึ้นเล็กน้อย เขารู้สึกเพียงหยอกล้อนางเป็นเรื่องที่ทำให้มีความสุขเรื่องหนึ่ง ดังนั้นเมื่อนางรู้สึกไม่ชอบที่เขาเรียกว่าสีเอ๋อ ก็เป็นธรรมดาที่เขาจะต้องเรียกให้มากขึ้น เธอแสดงออกว่าไม่ชอบใจ จนต้องขบฟันต่อการกระทำที่เล่นแง่ของเขา จ้องเขาด้วยสายตาขุ่นเขียว ท่านไม่ต้องเรียกว่าอะไร หุบปากได้เป็นดีที่สุด เขาหลุดหัวเราะออกมา ส่ายหน้าน้อยๆ ตัดสินใจไม่ก่อกวนนางอีก ไปเถอะ พวกเราเข้าไปในจวนแล้วค่อยว่ากัน สีเอ๋อช่วยพยุงข้าไปพักผ่อน เธอมองเขาอย่างระแวดระวัง อดไม่ได้ที่จะนับถือความเร็วในการเปลี่ยนสีหน้าของเขา เห็นได้ชัดว่าวินาทีก่อนหน้านี้เพิ่งจะกลั่นแกล้งเธอ พริบตาเดียวก็เปลี่ยนท่าทางเป็นอ่อนแอแล้ว แสดงให้ผู้ใดดูอยู่หรือ ท่านเหนื่อยก็ไปพักผ่อนเอง ข้าจะไปดูท่านเจ้าเมืองชีก่อน รบกวนพ่อบ้านชีช่วยนำทางด้วย นี่พ่อบ้านชีมองไปทางโม่จิงอี้ หากไม่มีคำสั่งท่านอ๋อง เขาก็ไม่กล้าฟังคำแม่นางที่อยู่ตรงหน้านี้ เจ้าไม่เหนื่อยหรือ โม่จิงอี้ขมวดคิ้ว หรือนางพยายามหลบเลี่ยงเขา ข้าจะไปตรวจดูอาการของท่านเจ้าเมืองชี ใช้เวลาไม่นาน รบกวนพ่อบ้านชี ให้คนไปจัดห้องก่อน อีกสักพักข้าจึงจะไปพักผ่อน ในเมื่อซีเอ๋อรีบร้อนเช่นนี้ข้าก็จำต้องฝืนไปเป็นเพื่อนเจ้า โมจิงอี้เก็บอาการที่ดูเกียจคร้านแต่ในน้ำเสียงแฝงไปด้วยความหมายที่คล้ายกับว่าเขาเสียสละตัวเพื่อไปเป็นเพื่อนนาง ข้าไม่ต้องการ จะทำเช่นนั้นได้อย่างไร ข้าจะใจแข็งให้ซีเอ๋อเหนื่อยยากคนเดียวได้อย่างไรกัน เขาพูดจาหยอกเย้านางเสร็จก็มองไปทางพ่อบ้านชี ทำตามที่นางว่า พะยะค่ะบ่าวจะจัดการให้เหมาะสม พ่อบ้านชีรีบรับคำเช่นนั้นบ่าวจะพาทุกท่านไปที่เรือนหลักท่านอองอี้คุณชายลู่ขอเชิญ ข้าไปกับซีเอ๋อก็พอ หลานเยี่ยน จับลู่เศร้าเฉินไปพักผ่อนก่อนที่เขาจะฟื้นตัวอย่าให้ก้าวพ้นออกจากประตู โมจิงอี้พูดจบก็จูงมือมู่อิงซีเดินนำเข้าไปในจวนเพิกเฉยเสียงคัดค้านของหลานเยียนและลู่เศร้าเฉินโดยสิ้นเชิงท่านอ๋องซีเขาพักผ่อนหรือไม่เกี่ยวอะไรกับข้า ข้ามิใช่คนรับใช้ของเขาเหตุใดต้องคอยเฝ้าเขา เฮ้จิงอี้เจ้าหมายความว่าอย่างไรเจ้ากับผู้หญิงของเจ้ากระหนุงกระหนิงกันแต่กลับขังข้าไว้อะไรของเจ้าลู่เซาเฉินไม่พอใจอย่างมากจากประสบการณ์ที่ผ่านมาหากเขาป่วยโดยพื้นฐานแล้วต่อให้ 10 ถึง 15 วันก็ไม่มีทางฟื้นกลับมาเป็นปกติคำสั่งของโม่จิงอี้เท่ากับห้ามให้เขาออกพ้นจากประตู 10 ถึง 15 วันเช่นนั้นเขาตามมาที่เขตซีอิ่นนี้จะมีความหมายอะไรมีสู้อยู่ที่เมืองหลวงอย่างสบายใจไม่ดีกว่าหรือแต่ไม่ว่าพวกเขาจะบ่นอย่างไรความจริงคือโม่จิงอี้ไม่ได้สนใจด้วยการนำทางของพ่อบ้านชีเขาจึงพาโม่อิงซีตรงไปถึงเรือนหลักแล้ว โม่อิงซีคุ้นเคยที่จะเดินพลางสำรวจพลางยิ่งเข้าใกล้เรือนหลักทหารคุ้มกันก็ยิ่งเข้มงวดทั้งด้านในและด้านนอกเรือนหลักมีทหารคุ้มกันหลายชั้นและถูกจัดเป็นเขตห่วงห้ามกระทั่งคนรับใช้ในจวนหากไม่มีคำสั่งก็ไม่สามารถเข้าไปได้โดยพลการยังไม่ทันที่พวกเขาจะเข้าใกล้ห้องหลักก็ได้ยินเสียงร้องไห้สะอึกสะอื้นดังแว่วมาพร้อมกับเสียงปลอบโยนของหญิงสาวเมื่อเดินเข้าไปหลังฉากกั้นจึงมองเห็นหญิงวัยกลางคนกำลังพิงเตียงร่ำไห้ด้านข้างนางมีสาวน้อยนางหนึ่งยืนอยู่กำลังลูบบ่าปลอบโยนนาง ท่านแม่หลายวันนี้ท่านร้องไห้กับท่านพ่อทั้งวันหากท่านพ่อรู้จะต้องเสียใจแน่เมื่อวานพี่ใหญ่ส่งข่าวมาว่าหาหมอท่านหนึ่งให้ท่านพ่อได้แล้วจะต้องสามารถรักษาท่านพ่อให้หายได้ในเวลาอันรวดเร็วแน่ยังมีท่านอ๋องอี้ซึ่งกำลังคิดหาวิธีได้ยินว่ากำลังรีบเดินทางมา หญิงสาวกำลังพูดอยู่ จู่ๆก็ได้ยินเสียงประตูห้องเปิดออกคำปลอบโยนชะงัก เมื่อหันมามองก็เห็นโม่จิงอี้เดินนำเข้ามาในห้อง ใบหน้าเล็กดวงนั้นแดงเรื่อด้วยความยินดี รีบร้อนก้มหน้า ย่อตัวทำความเคารพ ชีสินคารวะท่านอ๋องอี้ ชีสินทำความเคารพ พลางค่อยๆบอกฮูหยินชีที่กำลังร้องไห้สะอึกสะอื้น ท่านแม่ ท่านอ๋องอี้มาแล้ว โมอิงซีเหลือบมองหญิงสาวแวบหนึ่ง เห็นความในใจทุกอย่างผ่านใบหน้าของนาง นี่ก็เป็นหญิงสาวอีกผู้หนึ่งที่ถูกรูปลักษณ์ของโมจิงอี้ทำให้หลงไหล ฮูหยินชีใช้ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาที่หางตา รีบร้อนลุกขึ้นทำความเคารพ ฮูหยินชีไม่ต้องมากพิธี โมอิงซีพยักหน้าไปทางฮูหยินชีและชีซิน จากนั้นก็ก้าวเท้าช้าๆเดินไปทางเตียง นั่งลงท่ามกลางสายตาที่ไม่เข้าใจของพวกนาง สังเกตการดูชีอี้เซียวที่นอนหลับไม่ได้สติอยู่บนเตียง จากนั้นก็ดึงมือเขาออกจากผ้าห่มตรวจจับชีพจร นี่ ท่านอ๋องอี้ ท่านผู้นี้คือหมอที่ท่านหามาให้ท่านผู้เฒ่า น้ำเสียงโฮหยินชียังคงสะอึกสะอื้นต่อหน้าบุตรสาวผู้อื่น นางต้องพยายามเก็บกิริยาอาการเสียใจเอาไว้ แต่เมื่อมองดูหมอที่อายุยังน้อยขนาดนี้ อีกทั้งยังเป็นหญิงสาวกำลังจะทำการรักษาให้ท่านผู้เฒ่าตระกูลตน ก็อดไม่ได้ที่จะเกิดความสงสัย หมอที่มีทั่วทั้งเขตชีหวิน ต่างหมดปัญญาต่อสู้กับโรคของท่านผู้เฒ่า หมอผู้นี้เป็นเพียงหญิงสาวจะสามารถทำการรักษาได้หรือ
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ